ครับสำหรับเคสนี้นะครับกับ QCMPRO ตรวจรับบ้านนะครับ ก็มาเจอเคสที่ถังส้วมนะครับ ก็ มีการรั่วซึมนะครับ ก็คือ ลักษณะนี้นะครับก็คือน้ำนะครับ ระดับน้ำเนี่ยมัน มันหายไปจากระดับน้ำปกติค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เติมน้ำไปแล้วก็ไม่ไม่ขึ้นมานะครับ ก็การรั่วซึมน่าจะ มีรูประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็ลักษณะอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับว่า เห็นไหมครับนี่คือนี่คืออ่าตะกอนนะครับตะกอนที่ ที่เราเทสมานะครับเห็นไหมครับนี่คือปากทางออกนะครับของของตัวชักโครกนะครับอันนี้พอเราเทสมาอย่างนี้แล้วเนี่ยตะกอนเนี่ย อ่ามันก็จะลอยอยู่อย่างนี้มันไม่สามารถบำบัดเพื่อเพื่อที่จะมาออกมาบริเวณท่อน้ำทิ้งบริเวณนี้เพื่อ ไหลไปสู่ท่อสาธารณะได้นะครับ เพราะว่าระดับน้ำมันไม่ถึงระดับที่จะใช้งานได้นะครับ อ่าเพราะงั้นอ่าก็จะมีการสะสมของตัวตะกอนที่ไม่ได้บำบัดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาลูกค้าเข้าอยู่นะครับ นะครับ ก็เคสนี้ก็เดี๋ยว ให้พี่ช่างเขาตามตามช่างนะครับตามผู้ผลิตเขามาตรวจสอบนะครับ แล้วก็ทำการซ่อมแซม หรือเปลี่ยนใหม่ก็อยู่ที่ดุลพินิจ จากหน้างานนะครับ ว่ามันจะซ่อมได้หรือเปล่าหรือมันต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เคสนี้เดี๋ยวก็ฝากไว้เป็นเคสศึกษานะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ก็คือถังใบนี้ก็ รั่วซึมนะครับผมขอบคุณครับ